มันเป็นรุ่นที่ประหยัดและก็คุ้มค่ามากๆ เป็นมือถือราคาประหยัดสำหรับเกมเมอร์ที่เล่นได้แบบแจ่มๆนะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม NutYo อีกแล้วครับ แล้ววันนี้ผมก็มีสมาร์ทโฟนน่าสนใจจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน นั่นก็คือ POCO X สาม NFC ตัวนี้นั่นเองครับผม เขาบอกว่ามันเป็นรุ่นที่ประหยัดและก็คุ้มค่ามากๆ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันในกล่องก่อนนะครับ ว่าเขามีอะไรแถมมาให้บ้าง แล้วก็หน้าตาตัวกล่องเป็นยังไง แต่ตอนนี้ตัวเครื่องอยู่ในมือแล้ว นี่ นี่ครับ สำหรับกล่องฮะ มีเขียนว่า POCO X สาม NFC ตัดด้วยสีเหลืองนะครับ ด้านข้างก็มีเช่นกัน ส่วนด้านข้างตรงนี้จะมีบอกว่าเป็นรุ่น แรม หก กิก ความจุตัวเครื่อง หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับผม แล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆบอก นี่ตัดกับเหลือง เดี๋ยวเราแกะมาดูกันเลยฮะ ชึบ ฟึบ นี่ เปิดมาก็มี POCO อีกทีนึงครับ สีเหลือง โดยในนี้นะฮะ จะมีเป็นคู่มือการใช้งาน แล้วก็เคสซิลิโคนแถมมาให้ นี่ นี่เทคู่มือออกมาก่อน ปึ๊บ นี่เคสซิลิโคนนะฮะ หน้าตาแบบนี้ แล้วก็เออ มีเหล็กดันถาดซิมอยู่ตรงนี้ นะฮะ ถัดมาครับผม จริงๆก็จะเป็นตัวเครื่องวางอยู่แหละ แล้วก็ข้ามมาเป็นตัวอะแดปเตอร์ฮะ แล้วก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นั่นเอง ตัวนี้รองรับ fast charge แบบ สามสิบสาม วัตต์เช่นกันนะ จริงๆแล้ว POCO เนี่ยเป็นเหมือนแบรนด์ลูกของ Xiaomi อีกทีนึงนะ เพราะฉะนั้นเรื่อง ยู ไอ เรื่องอะไร จะคล้ายๆกัน นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่รายละเอียดรอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับผม โดยตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ เป็น Full เอช ดี Plus ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย นั่นเองครับผม และแถมมาพร้อมกับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วยนะ ไหลลื่น ไหลลื่น เหมือนเดิม ส่วนตรงกล้องหน้านะครับ มาพร้อมความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับผม หน้าจอก็จะประมาณนี้ ตัวเครื่องเนี่ยถือว่าจับกับหนึ่งมือได้โอเคอยู่นะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบห้ากรัมครับผม รอบๆตัวเครื่องมีอะไรบ้าง เริ่มจากด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรให้ด้วยนะครับผม แจ็ค สามจุดห้า มาให้ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี Type C ครับผม ตรงนี้เป็นลำโพง จริงๆแล้วลำโพงจะมาเป็นสเตอริโอนะครับผม ด้านบนตรงนี้ก็จะมีเช่นกัน ถัดมาด้านนี้ครับ เป็นปุ่ม power ซึ่งรองรับระบบสแกนลายนิ้วมือด้วย นี่ครับ กดแล้วก็สแกนได้เลย นะ แล้วก็มีปุ่ม volume ตรงนี้ครับ เพิ่มลดเสียง ถัดมาที่ด้านบนก็จะมีพวกรูไมโครโฟน เซนเซอร์อะไรอย่างนี้นะฮะ ถัดมาด้านนี้ จะเป็นช่องใส่ถาดซิมนะครับผม ซึ่งเราสามารถใช้เหล็กดันซิมดันออกมาได้ นี่ครับ ปุ๊บ จึ๊บ นี่ ซึ่งตรงนี้ รองรับการใช้งานได้สองซิมครับ แล้วก็สามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ด้วยนะครับ ชึบ เสียบกลับเข้าไป โอเค แล้วก็ ด้านหลังครับผม <laughs> มีจะวนไปด้านล่างอีกรอบ ขอเช็ดลายนิ้วมือออกหน่อย ด้านหลังมาพร้อมกับกล้องหลังอัจฉริยะสี่ตัวนะครับผม ซึ่งกล้องหลักเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ แล้วก็จะมีเลนส์ Ultra Wide นะครับ ไว้ถ่ายภาพมุมกว้างได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเลย ซึ่งเลนส์ Ultra Wide จะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลครับ แล้วก็จะมีเป็นเลนส์ macro นะครับผม ไว้ถ่ายรูปขนาดระยะใกล้ ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลนส์สำหรับไว้วัดระยะวัตถุนะครับผม ก็คือเลนส์ depth นั่นเอง ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลเช่นกันนะ มาเป็นแบบวงกลม ประมาณนี้ ในส่วนของสเปคนะครับ เจ้า Poco X สาม NFC ตัวนี้ครับ ก็ไม่ธรรมดาเลย มาพร้อมกับชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดสามสอง จี ครับ เป็นแบบ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับ แล้วก็ แรมให้มาที่ หก กิก ความจุตัวเครื่องอยู่ที่ หกสิบสี่ กิก ซึ่งมันจะมี สอง รุ่น รุ่น หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย จะเป็น แรม หก กับความจุ หกสิบสี่ ส่วนรุ่น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย จะเป็น แรม หก กับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับผม ส่วนแบตเตอรี่ก็ให้มาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ครับผม รองรับ fast charge แบบ สามสิบสาม วัตต์ด้วย แล้วก็ ในส่วนของซอฟต์แวร์ที่ติดเครื่องมาให้ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ MIUI นะครับผม เพราะว่า Poco เป็นส่วนหนึ่งของ Mi อยู่แล้ว แล้วก็เป็น Android สิบ นะฮะ หน้าตา ยู ไอ ก็จะประมาณนี้เลย มีด้านนี้ แล้วก็มีเกมเทอร์โบมาให้ด้วยนะครับ เวลาเล่นเกม ซึ่งเดี๋ยวเราจะ test เกมในถัดไป ส่วนสเปคทั้งหมด เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดูตรงหน้าจอนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะไป test เกมเรื่องของกล้อง ตอนแรกเราก็พูดไปแล้วมาพร้อมกับ เอ ไอ อัจฉริยะ สี่ เลนส์นะ กล้องตัวนี้ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลย มีโหมดการเล่นหลากหลายมากครับผม สำหรับรูปภาพธรรมดาเนี่ย สามารถใช้เลนส์ wide ได้นะครับผม Ultra Wide ที่ ศูนย์จุดหก เอ็กซ์ หรือว่าจะซูมเข้าไป จริงๆมันซูมได้เยอะมากนะ ในส่วนของโหมดภาพถ่ายนะครับผม จริงๆก็มีให้เล่นเยอะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดถ่ายด้านหน้าด้านหลังพร้อมกัน อะไรเงี้ย แล้วก็โหมดโคลน โหมดอะไรก็ไปลองเล่นกันดู แล้วก็ในส่วนวิดีโอครับ ตัวนี้รองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง โฟร์ เค แล้วก็ สามสิบ เอฟ พี เอส เลย ส่วน Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยถ่ายได้สบายๆแล้วครับ แล้วก็ที่กล้องหน้า ก็มาพร้อมความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล ถ่ายออกมามีทั้งหมดหน้าเนียนหน้าสวยนะครับ Beauty ปรับแต่งได้ หน้าเรียวก็ได้ ตาโตก็ยังมีอะไรแบบนี้ครบเครื่องมาก แล้วพอเราได้ภาพถ่ายแล้ว เราสามารถเอาไปตกแต่งได้เหมือนเดิม <laughs> นะครับผม ใครที่เคยดูรีวิวไอตัว Mi เท็น ที Pro ไว้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนท้องฟ้า ให้มีหิมะตกทำเป็นวิดีโออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มาครับผมถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบเกมกันบ้างแล้วนะครับ อุตส่าห์เกริ่นเอาไว้ว่าเป็นมือถือราคาประหยัดสำหรับเกมเมอร์ที่เล่นได้แบบแจ่มๆนะ มาดูกันว่าตัวนี้จะไหวแค่ไหน ซึ่งสำหรับ Poco นะฮะ มาพร้อมกับเกมเทอร์โบเช่นกัน เมื่อกี้เกริ่นเอาไว้แล้ว ก็กดเข้ามาได้นะ เอาเกมมาใส่ในเกมเทอร์โบปุ๊บ เวลาเล่นเกมนั้นๆเนี่ย ก็จะมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเข้ามา ด้านซ้ายตรงนี้ครับ ปุ้ง เกมเทอร์โบ อันนี้เดี๋ยวเราจะ test กับ Asphalt Summoner War แล้วก็ Genshin Impact ครับผม แต่ละเกมนี้ก็เน้นได้ทุกอย่าง Asphalt ก็ดูความไหลลื่นดูกราฟิก Summoner War ก็เป็นเกม auto เล่นนานๆ ส่วน Genshin ตอนนี้กินสเปค กินทรัพยากรสูงมากนะ มาเข้ามาที่ Asphalt ก่อน เปิดโหมดเกมเทอร์โบครับ เลื่อนด้านซ้ายบนนะครับ จะเห็นว่ามีตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งในโหมดเกมเทอร์โบก็จะมีลูกเล่นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกหน้าจอขณะเล่นไปด้วย หรือว่าจะ capture หน้าจอก็ได้นะ รวมไปถึงการแบบว่าสมมุติถ้าเราเล่นเกมแบบ Summoner War เปิดฟาร์มอยู่ เราก็จะพักหน้าจอโดยที่ด้านหลังมันยังจะ run อยู่นะครับผม ตัวเกมก็จะ run อยู่ แต่ว่าจะช่วยประหยัดพลังงานได้นะ อันนี้เรา cap กลับขึ้นมา รวมไปถึงบางเกมถ้าเล่นไปแล้วแบบว่าเราไม่ต้องจดจ่ออยู่ที่หน้าจอ เราก็สามารถเปิด Facebook เป็น pop-up ขึ้นมาได้นะ โดยที่ Facebook ก็ยังเปิดได้อย่างไหลลื่น สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ ส่วนตัวเกมก็ run อยู่ด้านหลังกดเล่นได้ อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะปิด Facebook ไปก่อน ที่ปิดก็ตรงนี้ฮะ เลื่อนไปก่อน จริงๆตรงนี้เราสามารถย่อให้มันเล็กลงได้ถ้ามันเกะกะเห็นปะเลื่อนไปด้านซ้ายนะครับ นะก็ปิด Facebook ไปปุ๊บ มากลับมาที่ Asphalt ของเรามีโฆษณา Food Panda เข้ามาซะงั้น ไป test กันปุ๊บ อ่า ก่อนอื่นเมื่อกี้ผม ต้องเข้าไปปรับกราฟิกให้ดูก่อนว่า เราปรับกราฟิกไว้แบบสูงสุดแล้วนะ ตั้งค่าเกมตรงนี้ เสียงและการแสดงภาพ นี่คุณภาพสูงสุดแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่ามันสุดได้มากกว่านี้ไหม แต่เอาเท่านี้แหละ ไป Asphalt มา เป้าหมายการแข่งจบได้ที่สามหรือดีกว่า ไป บูทหน่อย เดี๋ยวเราต้องรอรอดิฟรอดิฟเพื่อเอาบูทแตะสองครั้งหมุนสามร้อยหกสิบองศาหมุนทำไมครับเนี่ยอ๋อหมุนเอาพลัง ด้านนี้ได้เกรด ไปบูทโอ้โหเบียดชนไป แซงไป ดิฟหน่อย ไหวไหมเนี่ยNutYo ไปทางนี้ไปทางนี้ ขึ้นแรมหน่อยขึ้นแรม หมุนตัว ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ไปด้านนี้ หมุนตัวอีกโอ้ยโชว์ลงน้ำไปแล้ว อะไรครับเนี่ยNutYo โอ้โหมีการชนกันกลางอากาศ อยู่ที่เท่าไหร่วะที่สอง โอ้ยได้ที่สองเองอะขายขี้หน้าจริงๆ แต่ก็จะเห็นว่าโอเคอยู่นะ ไหลลื่นอยู่ ต่อมาครับเกม Summoner War Sky Arena ครับผม เกมนี้เหมือนเป็นเกมที่ไม่มีอะไรไม่ค่อยกินทรัพยากรแต่จริงๆแล้วหนักมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเกาะของเขาเนี่ยถ้าเราแต่งบ้านแล้วก็ monster ออกมาวิ่งเยอะๆเนี่ย มี lag นะฮะแต่ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดี นี่มอนผมแบบเคลื่อนกาดบินกันสวยงามนะเดี๋ยวเราไป test ใน dungeon แล้วกัน จริงๆเครื่องเนี่ยเหมาะสำหรับมาเล่นเกมแนวฟาร์มฟาร์มแนวอะไรแบบนี้มากเลยนะเพราะอย่างที่บอกครับเกมเทอร์โบจะช่วยเราได้เดี๋ยวเราเปิด auto ไป โอ้อันนี้ปรับ speed ก่อน เดี๋ยวเราจะต้องปรับให้มันลำดับการโจมตี <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายเอานะ นี่ฮะ ดูความเนียนความไหลลื่น ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราลองทำอะไรไปด้วยหลายๆอย่างนะเปิด Facebook ไป โอ้ ลื่นลื่นไป จริงๆแล้วถ้าเรา ไม่เล่น Facebook เราก็สามารถเปิด YouTube Music ได้นะ เพื่อที่จะฟังเพลงไปด้วย แบบนี้แล้วก็ย่อไปมุมเล็กๆนี่ สบายครับไม่มีปัญหา แถมจะเปิด ฟาร์มไปแล้วก็ ปิดหน้าจอไป แล้วเดี๋ยวออกมาอีกทีนึงก็สามารถรับของได้เลยนะ <laughs> อ่ะลองกลับมา ดูที่จบยังโอ้โห ยังไม่จบ เรียบร้อย จริงๆเสียงลำโพงเกมนี้ ดังมากเลยนะ ออกทั้งสองทาง ด้านบนและด้านล่างนะ มี test เสียงลำโพงให้ดูไปเลย ถึงคิวของเกมกินทรัพยากรมือถือแห่งปีแล้วนะครับ Genshin Impact นั่นเอง แค่เลื่อนมาดูตรงเกมเทอร์โบตรงนี้นะ ถ้าเราเห็นจะเห็นว่ากิน จี พี ยู ไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี พี ยู อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ frame rate จะวิ่งอยู่ประมาณ สามสิบแปด นะครับผม สามสิบ up เนื่องจากว่าตอนนี้ผม setting เป็นอย่างนี้นะ เข้าไปดู ผม setting แบบโหดร้ายมากเลยอะแบบโกงทรัพยากรเครื่องไป ก็เป็น หกสิบ แล้วก็สูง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 ทุกอย่าง ถ้าผมปรับให้มันเป็นแบบสูงอย่างนี้ แล้วให้มันเป็นค่ากลาง แล้วก็ปรับเป็น เอฟ พี เอส หกสิบ ค่าพลังงานของเกมเทอร์โบจะเป็นยังไงดูสิ อ่า ก็จะกินทรัพยากรน้อยลงไปนะครับ จาก เก้าสิบเก้า เหลือ แปดสิบหก <laughs> แล้วก็วิ่ง frame rate อยู่ที่ สี่สิบ กว่า ถ้าอย่างนี้ก็โอเคอยู่ มาดูความไหลลื่นกันบ้างฮะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อาจจะไม่เนียนเท่าตัว Mi เท็น ที Pro แต่ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะ เดี๋ยวเราลองไปสู้ดูดีกว่า เราจะเปลี่ยนเป็นหมาป่าเดียวดายของเราเรเซอร์ พุ่งเข้าไป ป้าบ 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 ปั้ม โอ้ย แช่แข็ง แช่แข็ง ฟันมัน ปับ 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 อาจจะเห็นว่ามีกระตุกนิดหน่อย แต่อย่าลืมนะครับ มือถือเครื่องนี้ราคา หกพันเก้าร้อย เท่านั้นนะ เอาเรื่องอยู่เนี่ย นี่คือการสู้หุ่นยนต์โชว์นะ โอ้ <laughs> โดนกระทืบ เอานกออกมา เอางี้ โอ้ย เราต้องแปลงร่างเป็นหมาป่า อ่า กามันควรมันควรมันก็ประมาณนี้ จะเห็นว่ามีการกระตุก frame rate ตกบ่อยๆนะฮะ แต่ว่าเล่นได้ฮะ ส่วนความร้อนของเครื่องนะ ตอนนี้ผมเล่นในห้องแอร์มันก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ถือว่าโอเคนะ ผมว่าผ่านสามารถเล่น Genshin ได้ครับผม ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนเอามาเล่นเกมราคาไม่แพง เพราะว่ากลัวแบบเครื่องหลักจะแบบพัง เพราะว่าเล่นเกมเยอะเกินไป แล้วเราก็เป็นสายเกมเมอร์หนักๆ ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะพวกเกมฟาร์มอย่าง Summoner War หรือว่าเกมที่แบบเน้นแบบเปิด auto อะไรเงี้ย ตัวนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่าแบตเตอรี่เขาก็ให้มาถึง ห้าพัน หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์เยอะมากๆนะ สามารถเล่นเกมได้แบบต่อเนื่องถึงแบบ เจ็ดแปด ชั่วโมงเลยฮะ แล้วก็มีระบบ fast charge ด้วย แบตหมดก็ชาร์จแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวแบตก็เต็มแล้วนะครับ ส่วนเรื่องเกมที่ใช้กราฟิกสูงๆ ก็จะเห็นว่าอย่าง Genshin เนี่ยอาจจะไม่เนียนแต่ก็เล่นได้ Asphalt ก็เล่นได้ดีไหลลื่นนะครับ คือสเปคที่เขาให้มาเนี่ยมันถือว่าแรงมากๆ เล่นเกมได้ดีมากๆนะฮะ ส่วนเรื่องกล้องเนี่ย ถ้าเอามาเป็นตัวรองอยู่แล้วตัวนี้อาจจะกล้องไม่สำคัญมาก แต่ถือว่าใช้งานได้ดี ทั้งหมด macro โหมดทั่วไปมีลูกเล่นให้เล่นด้วยนะครับผม และที่สำคัญคือตัวเนี้ยเปิดราคามาแบบ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ตัวนี้ไปเลยนะครับ เล่นเกมได้แบบไหลลื่นเลย ส่วนถ้าใครอยากเพิ่มความจุหน่อย แบบเล่นเกมเยอะ จุเกมเยอะก็ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ได้นะฮะ เพิ่มอีกพันหนึ่งเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผม ใครที่สนใจสามารถหาสั่งซื้อได้ทางพวก Shopee Lazada แล้วก็ตามร้านค้าออนไลน์อะไรอย่างนี้ หรือว่าตามช็อปตามอะไรก็ได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน test ให้ดู ผมว่าโอเคเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบรีวิวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ จบไว้ที่เกม Genshin Impact เนี่ยแหละ ใครที่ชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน สำหรับนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ